อีกหนึ่งผู้สนับสนุนของเราค่ะวันนี้
มา
โลชั่นบำรุงผิวกาย Brightening Body Lotion เอส พี เอฟ
ห้าสิบ
ห้าสิบบวกบวกบวก
พีเอบวกบวกบวกอ่า
เออ
นะช่วยปรับสีผิว
รอบวกเดียว
ให้สว่างใส อันนี้เขาจะช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นมาทันที หนึ่งถึงสอง ระดับเลย
อืม
อ่า
นะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะกันน้ำกันเหงื่อ
อืม
ครับ
พร้อมมีสารสกัดช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูสุขภาพดี
อืม
อ่า
นะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นธรรมชาตินั่นก็คือโรสเม่อ่
อืม อืม
อ่ะผมกำลังจะพูดเลยครับ
า
ไม่ทันน่ะ
ผม
ไม่ทันช้าไป
ย้อนย้อนนิดนึง
เออ
นิดนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้ไหมฮะนั่นก็คือ
อ่ะนะช่วยให้ผิว เดี๋ยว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 ช่วยให้ผิวแลดูสุขภาพดียิ่งขึ้นเป็นธรรมชาตินั่นก็คือ
อ่า โรสเม่
โอเค
ทำไมต้องทุ่มลงไปข้างหน้าตลอดเวลา
อ้าวขอเสียงปรบมือให้ผู้สนับสนุนของเราแล้วก็คิมมอนกับคอปเตอร์ด้วยค่ะ
โอ้ได้ได้เสียงตบมือด้วยขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับ
ดูภูมิใจมากเลยฮะ
อันนี้ที่เห็นนี่คือ run through ไปพร้อมกันนะ
อ่าโอเคไม่แต่ไม่มีรอบจริงแล้วเนาะไม่มี
อ่ะ อ่าอันนี้ไม่มีรอบจริงแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะมารอบจริงกันตอนเล่นเกมนี่แหละนะคะอ่างั้น
เฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมีกิจกรรมนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ขึ้นมาเล่นเกมกับคิมมอนกับคอปเตอร์
ครับ
โดยที่เราจะขึ้นมาด้านบนเวทีแบบนี้นะคะ
ครับ
แบ่งเป็นครั้งละสองทีมนะคะ จะมีทั้งหมดนะคะสิบทีมด้วยกัน
อ
อ่า
ื ม
ขึ้นมานะคะด้านบนเวทีเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งว่าในรอบนี้กิจกรรมนี้นะคะ มีทีมไหนบ้างแล้วที่นั่งอยู่ตรงไหน
อืม อืม
นะคะ เตรียมความพร้อมพอแจ้งตำแหน่งที่นั่งปุ๊บลุกขึ้นมาแล้วก็ขยับมาที่ด้านขวามือนะคะ เข้าแถวกันก่อนเลย
อืม
ครับผม
โดยนะคะเพื่อไม่ให้แออัดแล้วก็เป็นไปตามการจัดงาน